ก่อน ใส่ถุงไว้ ยามไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นจั่งง่าย หอบไปเลยจั่งซี้นะ อันนี้เป็นฉลอมของขวัญ กล่องของขวัญ อันนี้เป็นรูปส้ม บุญมีงานก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นไปโฮมนำเพิ่นเนาะ เหรียญโปรยทาน บ้านเจ้าของบ่ได้เฮ็ดบุญกฐิน เลยบ่ได้ถือ บ่ได้ถือไปนำ หลานไปเฮ็ดเป็นบ่บุญ นี่ก็เจ้าของเฮ็ดเอาเอง เก็บใส่ถุงบ้านเจ้าของบ่ได้เฮ็ดบุญกฐิน เลยบ่ได้ถือ บ่ได้ถือไปนำ งานบวช งานบวช งานขาวดำก็ใส่ได้ ดอก ปีนี้จะเก็บได้ งามงาม นี่นะ บุญมีงานก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นไปโฮมนำเพิ่นเนาะ เหรียญโปรยทานปงไว้ อันนี้ก็เป็นบาตรเบิ่งหลานย่องจะว่านั้น หลายลายพี่น้อง นี่ก็เป็นส้มเขียว กฐินนำเพิ่นลืมเอาไป เป็นดอก เป็นดอกอันนี้ ตะกร้าน้อยหนึ่ง สิใส่ถุงมัดไว้เนาะ เวลาเพิ่นมีงานเราก็ไปโฮมนำเพิ่น ปงไว้ อันนี้ก็เป็นบาตรเบิ่งหลานย่องจะว่านั้น หลายลายพี่น้อง นี่ก็เป็นส้มเขียว ปงไว้ อันนี้ก็เป็นบาตรเบิ่งหลานย่องจะว่านั้น หลายลายพี่น้อง นี่ก็เป็นส้มเขียว สมัยแต่กี้เฮ็ดอันพวกถักหมอนถักอันนั้นปลอกหมอน ถักเสื่อจั่งซี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถักบ่ได้แล้ว บ่เห็นหุ่งเด้ ปงไว้ อันนี้ก็เป็นบาตรเบิ่งหลานย่องจะว่านั้น หลายลายพี่น้อง นี่ก็เป็นส้มเขียว เป็นลายกังหัน สี งานบุญงานบวชก็ได้เราก็ไปโฮมเพิ่น ใส่ถุงไว้ ดอก ปีนี้ก็สมัยแต่กี้เฮ็ดอั่นพวกถักหมอนถักอันนั้นปลอกหมอน ถักเสื่อจั่งซี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถักบ่ได้แล้วบ่เห็นหุ่งเด้ บ้านเจ้าของบ่ได้เฮ็ดบุญกฐิน เลยบ่ได้ถือบ่ได้ถือไปนำ จักอิหยังปนกันอยู่เอาโลด ดอกไม้หลานก็มาดึงออกเบิด เก็บได้ งามงาม นี่ เจ้าก่อน ใส่ถุงไว้ยามไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นจั่งง่าย หอบไปเลยจั่งซี้นะ ดอกลายงามงาม แต่ละดอกแต่ละลายบ่คือกัน เก็บได้ งามงาม นี่ ตะกร้าน้อยหนึ่ง สิใส่ถุงมัดไว้เนาะ เวลาเพิ่นมีงานเราก็ไปโฮมนำเพิ่น เป็นงานที่มักเฮ็ด งานฝีมือที่มักเฮ็ดพี่น้อง หลายอยู่ ขัดแก้ว สีก็สีพื้นพื้นพี่น้องสีธรรมดา สีฉูดฉาดบ่ทันได้เฮ็ด ริบลิ่นก็ยังหลายอยู่ เก็บได้ งามงาม นี่ จักอิหยังปนกันอยู่เอาโลด ดอกไม้หลานก็มาดึงออกเบิด มักเฮ็ดมักเฮ็ดดอกไม้พวกนี้ มักเฮ็ดพวก ประดิษฐ์ประดอยนะเป็นคนมักเฮ็ดแนวนั้น ฟักทอง ดอกมะลิอันเนี้ย นี่ก็ดอกมะลิบุญมีงานก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นไปโฮมนำเพิ่นเนาะ เหรียญโปรยทาน ของก็เฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่าหั้น บ่ทันมีผู้สั่งอันนี้ก็แม่นสมัยแต่กี้เฮ็ดอั่นพวกถักหมอนถักอันนั้นปลอกหมอน ถักเสื่อจั่งซี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถักบ่ได้แล้ว บ่เห็นหุ่งเด้ เหรียญกฐินนำเพิ่นลืมเอาไป เป็นดอกเป็นดอกอันนี้ ดอก ปีนี้เจ้า งานบุญงานบวชก็ได้เราก็ไปโฮมเพิ่น ใส่ถุงไว้ ดอกลายงามงาม แต่ละดอกแต่ละลายบ่คือกัน บ้านเจ้าของบ่ได้เฮ็ดบุญกฐิน เลยบ่ได้ถือบ่ได้ถือไปนำกฐินนำเพิ่นลืมเอาไป เป็นดอกเป็นดอกอันนี้ ของก็เฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่าหั้น บ่ทันมีผู้สั่งอันนี้ก็แม่นสมัยแต่กี้เฮ็ดอั่นพวกถักหมอนถักอันนั้นปลอกหมอน ถักเสื่อจั่งซี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถักบ่ได้แล้ว บ่เห็นหุ่งเด้ ดอกลายงามงาม แต่ละดอกแต่ละลายบ่คือกัน ของก็เฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่าหั้น บ่ทันมีผู้สั่งอันนี้ก็แม่นสมัยแต่กี้เฮ็ดอั่นพวกถักหมอนถักอันนั้นปลอกหมอน ถักเสื่อจั่งซี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถักบ่ได้แล้ว บ่เห็นหุ่งเด้ มักเฮ็ดมักเฮ็ดดอกไม้หมู่นี้ มักเฮ็ดพวกประดิษฐ์ประดอยนะเป็นคนมักเฮ็ดแนวนั้น สำคัญ ใส่ถุงไว้ยามไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นจั่งง่าย หอบไปเลยจั่งซี้นะ สิมาเก็บเหรียญโปรยทานไว้จ้าพี่น้องเจ้าของอั่น บุญกฐินว่าหั้นเก็บได้หลายแล้วก็ทั้งเจ้าของห่อนำเบิ่งแหน่งามงาม หลานไปเฮ็ดจนบ่บุ่ม นี่ก็เจ้าของเฮ็ดเอาเอง สิเก็บใส่ถุง เป็นลายกังหัน สี ดอกลายงามงาม แต่ละดอกแต่ละลายบ่คือกัน ของก็เฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่าหั้น บ่ทันมีผู้สั่งอันนี้ก็แม่นบ้านเจ้าของบ่ได้เฮ็ดบุญกฐิน เลยบ่ได้ถือบ่ได้ถือไปนำตะกร้าน้อยหนึ่ง สิใส่ถุงมัดไว้เนาะ เวลาเพิ่นมีงานเราก็ไปโฮมนำเพิ่น เป็นลายกังหัน สี สิมาเก็บเหรียญโปรยทานไว้จ้าพี่น้องเจ้าของอั่น บุญกฐินว่าหั้นเก็บได้หลายแล้วก็ทั้งเจ้าของห่อนำเบิ่งแหน่งามงามตะกร้าน้อยหนึ่ง สิใส่ถุงมัดไว้เนาะ เวลาเพิ่นมีงานเราก็ไปโฮมนำเพิ่น สิมาเก็บเหรียญโปรยทานไว้จ้าพี่น้องเจ้าของอัน บุญกฐินว่าหันเก็บได้หลายแล้วก็ทั้งเจ้าของหอนำมันได้งามงามบุญมีงานกับเฮ็ดนะเพิ่นไปโฮมนะเพิ่นเนาะ เหรียญโปรยทาน แล้วก็ไปโมทนาบุญนำเพิ่น เนาะ อันนี้ก็เป็น ฟักทอง ดอกลายงามงาม แต่ละดอกแต่ละลายบ่คือกันปรุงไว้อันนี้ก็เป็นบาตรเบิ่งหลานย่องจะว่านั้น ลายลายพี่น้อง นี่ก็เป็นส้มเขียว นี่ได้แต่สีเหลืองกับสีเขียว มักเฮ็ดเนาะพี่น้องขอบคุณนะคะที่รับชม ฟักทอง ดอกมะลิอันเนี้ย นี่ก็ดอกมะลิ ดอก ปีนี้จะ เป็นลายกังหัน สี ดอก ปีนี้จะปรุงไว้อันนี้ก็เป็นบาตร